สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by กูเรีย คลิปนี้จะนำเสนอวิธีการทำกระเทียมดองเกาหลีแบบเขียวนะคะ สีเขียวนี้จะทำให้มีรสเปรี้ยวอมหวานค่ะ ไม่เผ็ดเลยนะคะ พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะ สิ่งที่จะต้องเตรียมก็มีกระเทียมปอกเปลือกเรียบร้อย ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ ภาชนะบรรจุใส่ค่ะ อันดับแรกเราก็ ใช้ถ้วยตวงน้ำส้มสายชูสองแก้วต่อน้ำสองแก้วนะคะ เท่าเท่ากันค่ะ สาเหตุที่ผสมน้ำส้มสายชูลงไปนะคะ ก็เพื่อที่จะไปดับความร้อนความเผ็ดของกระเทียมนั่นเองค่ะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนั้นก็จะไปทำให้กระเทียมของเรานั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการให้กระเทียมของเราเป็นสีเขียวสดก็ แช่ในน้ำส้มสายชูนานๆก็จะเปลี่ยนสีค่ะ จากนั้นเราก็ผสมน้ำธรรมดานะคะสองถ้วยด้วยกันค่ะ สำหรับอัตราส่วนที่จะใช้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะดองมากหรือดองน้อย ถ้าดองน้อยก็ใช้อัตราส่วนน้อยลงนะคะ เมื่อผสมสัดส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็นำมาเท ใส่กระเทียมที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทให้ท่วมเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ ก็เก็บไว้ห้าวันนะคะ แม่จินฮีทำห้าวันค่ะ หรือใครจะเก็บไว้นานกว่านี้ก็ได้ค่ะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกระเทียมนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ ในส่วนที่เป็นสีเขียวๆนั้นจะมีรสเปรี้ยวนะคะ ไม่ใช่ว่ากระเทียมเน่านะคะ เขาไม่ได้เน่าค่ะ หลังจากหมักไว้ห้าวันนะคะ ต่อไปเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องปรุงวันนี้ก็จะมีน้ำ น้ำตาล แล้วก็ซอสจิ้นคันจัง น้ำส้มสายชู เหล้า มีทั้งหมดด้วยกันห้าอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาตวงกันเลยค่ะ เราจะใช้แก้วตวงเป็นแก้ว กระดาษนะคะ หรือแก้วกาแฟ โดยใช้ในอัตราส่วนน้ำสองแก้ว น้ำตาลสองแก้ว จิ้นคันจังสองแก้ว น้ำส้มหนึ่งแก้ว แล้วก็เหล้าหนึ่งแก้วค่ะ สองแก้วพอดีเลย เพราะว่าเราทำน้อยเราก็ทำอัตราส่วนน้อยนะคะ สองแก้ว แก้วพลาสติกนะคะ ตามด้วยชิกฉกน้ำส้มนะคะ น้ำส้มหนึ่งแก้ว ใส่ลงไป มันจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ ตามด้วยเหล้า ลงไปหนึ่งแก้ว จากนั้นก็นำไปต้มเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลละลายนะคะ พอต้มเสร็จแล้วก็นำไปวางไว้ให้เย็น หลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูทิ้งไว้ห้าวัน จากนั้นก็นำมาเทน้ำออกปล่อยให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ ก็จะเห็นเป็นสีเขียวมรกตสวยงามมากค่ะ สีเขียวมรกตนี้ก็เป็น สีของน้ำส้มค่ะ คือข้างในนี้จะมีรสเปรี้ยวนะคะ สามารถลดความเผ็ดร้อนของกระเทียมลงได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำเอา กระเทียมที่สะเด็ดน้ำแล้วบรรจุใส่ภาชนะไว้เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำซอส สุกเรียบร้อยนะคะ เราก็เอาออกมาวางไว้ข้างนอกปล่อยให้เย็นก่อนค่ะ เมื่อเย็นแล้วเราก็นำมาเทใส่ ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เทให้ท่วมกระเทียมเลยค่ะ เก็บไว้ประมาณหนึ่งเดือนก็นำออกมารับประทานได้เลยนะคะ ก็จะมีรสเปรี้ยวอมหวานอร่อยมากค่ะ ใช้ทานเป็นอาหารเครื่องเคียง แล้วก็ในกระเทียมนี้ก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดค่ะ จากการทานเป็นประจำนะคะ ปรากฏว่าความดันโลหิตลดลงเป็นปกติเลยนะคะ กระเทียมนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติ ต้านเชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งอาจจะช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ แล้วก็มีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับกระเทียมนั้นมีประโยชน์มากมายอย่างนี้ก็ลองทำทานดูนะคะ ทานสดๆทานยากก็ ดองทานก็อร่อยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ